สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่อง macbook Pro นะครับตัวนี้เป็นโมเดล เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับเป็นเครื่อง สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็เครื่องนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามารายการเครื่องเนี่ยเปิดติดนะครับแต่ว่า ตัวสถานะของ ของเอ่อสายชาร์จนะครับขึ้นเขียวนะครับไม่ตัดส้มเอ่อขึ้นเขียวไม่ตัดส้มนะครับ อาการนี้ก็ ตัวนี้จะบอกว่าเครื่องเนี่ยไม่ได้ชาร์จไฟนะครับถ้าขึ้นเขียวอย่างเดียวไม่ตัดส้มเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ผมซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นขึ้นส้มเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวดูสถานะที่เครื่องกันก็ ขึ้นรูปชาร์จนะครับบางทีขึ้นเขียวแต่ไม่ขึ้นแต่ขึ้นรูปชาร์จแต่ว่ามันจะเขียนว่า not charging ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เครื่องชาร์จเข้าแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูที่ตัว ดี ซี power ตอนนี้ก็เครื่องกินกระแสอยู่ สอง แอมป์นะครับจากเดิมทีที่เครื่องมันเนี่ยกินอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับกินอยู่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ก็คือ อาการแค่เปิดติดพอเครื่อง on ได้นะครับไม่ได้ถึงขั้นกับชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับผมก็ test โดยการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ยังไม่หายนะครับเปลี่ยนประมาณสองก้อนแล้วก็ยังคงอาการเดิมนะครับสำหรับเครื่องนี้ ก็วิธีแก้ไขนะครับเดี๋ยวเอาจอบอร์ดอะไรให้ดูนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดของตัวนี้ เครื่องนี้จะเป็นเบอร์บอร์ด แปดสองศูนย์นะครับ สองเก้า สามหก สามหก บี นะครับ สุดที่เสียเนี่ยก็จะเป็นตรงชุดเอ่อ ไอ ซี ชาร์จนะครับแล้วก็จะมีตัว R ยืดหนึ่งตัวนะครับบริเวณตรงชิปกระจกตรงนี้นะครับ อ่าก็ ตอนนี้ก็ได้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เครื่องก็เปิดติดชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอดูตรงเปอร์เซ็นต์แบตนะครับว่า จะขึ้นอีกไหมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ถ้าขึ้น สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ก็จบงานนะครับตัวนี้ ก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับเปิดติดชาร์จไม่เข้าสามารถส่งทาง Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมหรือแก้ไขให้ได้นะครับผม ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสามารถ add ไลน์มาทักสอบถามเรื่องราคานะครับ location นะครับจองคิวล่วงหน้านะครับผมหรือสอบถามอะไรนะครับสามารถเข้าไป add ไลน์สอบถามได้เลยนะครับผมก็ขอฝากร้านด้วยนะครับผมร้านตอนนี้มีทั้งหมดแปดสาขาแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ